แหล่งรวมเรื่องราวนักฟุตบอลทั่วโลกจัดเต็มทุกลีก premier league อังกฤษ ลาลิก้าลีกสเปน กันโชซีเรียอาอิตาลี ลีกเอิงฝรั่งเศส และบุนเดสลีกาเยอรมัน เจาะลึกทุกเรื่องราวลูกหนังทั่วโลก insight ทุกลีก ลึกเข้าถึงทุก story เสริมสร้างแรงบันดาลใจ สนับสนุนโดย นาซา ดอท ไลฟ์ ฝากถอนทันใจ การเงินมั่นคง พร้อมดูแลคุณตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แอดมาได้เลยที่ ไลน์ แอด แอท นาซา วี หนึ่ง
ส่องไกลสตอรี่ขอนำเสนอเรื่องราวของมิคไฮโล มูดริก แข้งปรากฏการณ์คนใหม่ของเชลซีและทีมชาติยูเครน อย่าลืมนะครับว่าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ฝากกด subscribe กดกระดิ่งให้กับส่องไกลสตอรี่กันเหมือนเช่นเคยด้วยนะโครับกับผม หากจะเอ่ยถึงสุดยอดแข้งตำนานของสโมสรหรือว่าทีมชาติในยุคก่อนๆนั้นต้องบอกว่าอังเดรเชฟเชนโกจากทีมชาติยูเครนนั้นเขาเป็นตำนานโดยแท้จริง โดยเขาต้องเป็นนักเตะที่หลายคนนึกถึงในยามที่มองว่าใครเป็นศูนย์หน้าตำนาน และเขาเองก็ทำให้ทีมชาติยูเครนนั้นคิดถึงชื่ออื่นไม่ได้นอกจากชื่อนี้อังเดรเชฟเชนโก แต่ตอนนี้ล่าสุดยูเครนได้มีแข้งปรากฏการณ์คนใหม่ขึ้นมาเรียบร้อย นั่นคือมิคไฮโล มูดริก เป็นปีกตัวจี๊ดที่สร้างชื่อได้กับชัคเตอร์โดเนตส์โดนถูกเชลซีนั้นดึงตัวมาร่วมทีมด้วยค่าตัวสูงถึง หนึ่งร้อย ล้านยูโรเลยทีเดียว การคว้าตัวมูดริกของเชลซีถือเป็นการดึงเข้ามากู้วิกฤตในแนวรุก หลังจากในเวลานี้มีแข้งหลายรายพาเหรดบาดเจ็บ นอกจากนี้ผลงานที่ย่ำแย่อย่างหนักในช่วงหลังจากนับตั้งแต่แกรมพอตเตอร์เข้ามาคุมทีมนั้นทำให้เชลซีจำเป็นต้องเสริมทัพแบบจริงจัง มิคาโล มูดริกเริ่มต้นเส้นทางลูกหนังด้วยการเข้าทีมเยาวชนของเมตาลิสคาคิฟในตอนอายุ เก้า ขวบ จนกระทั่งอายุ สิบสาม ปีเขาย้ายไปอยู่กับทีมดานิโปร ดานิโปเปตรอฟ ซึ่งทีมแห่งนี้เขาเองโชว์ฝีเท้าได้น่าตื่นตาตื่นใจจนทำให้ฟอร์มไปเข้าตาทีมยักษ์ใหญ่ของยูเครนอย่างชัคเตอร์โดเนตส์ดึงตัวมาร่วมทีมในปี สองพันสิบหก mykhaylo mudryk ใช้เวลาเพียงแค่ สอง ปีเท่านั้นก้าวขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่อย่างเป็นทางการครั้งแรกในปี สองพันสิบแปด แต่เขาก็แทบจะไม่ได้รับโอกาสลงสนามเลย ก่อนจะถูกปล่อยตัวไปเก็บประสบการณ์กับทีมอาร์เซนอลเคียฟต่อด้วยเดเน่ยืมไปใช้งานในปี สองพันสิบเก้า และปี สองพันสิบ ก่อนจะกลับมาเล่นให้ทีมชุดใหญ่ของชัคเตอร์โดเนตส์อีกครั้งในปี สองพันยี่สิบเอ็ด และก็เริ่มสร้างชื่อเสียงหลังจากนั้น ปีกวัย ยี่สิบสอง ปีลงเล่นในลีกยูเครนไปแล้ว ยี่สิบเก้า นัดทำได้ เก้า ประตูก่อนติดทีมชาติยูเครนครั้งแรก ในปีที่ผ่านมาปี สอง พันยี่สิบสอง โดยถึงเวลานี้เขารับใช้ชาติไปแล้ว แปด เกม และจากผลงานที่ร้อนแรงทำให้เขาได้รับเลือกให้เป็นนักเตะยอดเยี่ยมแห่งฤดูกาลของสโมสรชัคเตอร์โดเนตสในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ส่วนสไตล์การเล่นของมูดริกนั้นเขาสามารถเล่นเป็นปีกก็ได้ทั้งสองฝั่งเลย หรือว่าถ้าจะเป็นตัวกลางก็สามารถเป็นเพลย์เมเกอร์ก็ได้เช่นกัน โดยเป็นนักเตะที่มีเทคนิคยอดเยี่ยมจบสกอร์ดี มีวิสัยทัศน์ในการเล่นรวมทั้งสร้างโอกาสให้เพื่อนร่วมทีมเข้าไปทำประตูได้อีกด้วย ซึ่งนับตั้งแต่เริ่มต้นฤดูกาลที่แล้วมูดริกยิงไป เก้า ประตู และทำไปถึง สิบสาม แอสซิสต์จากการลงเล่น ยี่สิบสาม เกมในลีกยูเครน ขณะที่โรเบโต เดแซบีซึ่งเป็นอดีตกุนซือชัคตาโดเนสที่ตอนนี้คุมทีมไบรตันนั้นเคยยกย่องมูดริกว่าเป็นดาวรุ่งที่ยอดเยี่ยมที่สุดในลีกของยูเครน และมีศักยภาพพอที่จะคว้าบัลลงดอร์ได้อีกด้วย <coughs> มูดริกเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมชอบเขานะชอบเขามากเลย คิดว่าเขาสามารถคว้า คว้ารางวัลบัลลงดอร์เลยก็ได้นะ เขามี มีความยอดเยี่ยมเลยรู้ถึงคุณค่าของเขา เขามีศักยภาพที่จะคว้าคว้าบัลลงดอร์ได้เลย ยืนยันว่าคว้าบัลลงดอร์ได้เลย ส่วนมิเซีย ลูเซสคูซึ่งเป็นเทรนเนอร์ของดินาโมเคียฟชมมูดริกว่าเป็นนักเตะที่เก่งคล้ายกับคิเลียน เอ็มบัปเป้กันเลยทีเดียว มูดริกเป็นร่างก๊อปปี้ของเอ็มบัปเป้ก็ว่าได้ มันเป็นเรื่องเยี่ยมที่เห็นเขาเล่นในในระดับที่สูงกว่าที่เขาเจออยู่ตอนนี้ มันไม่จำเป็นต้องกังขาถึงคุณภาพของเขาและวิสัยทัศน์เลยเขาเขาเยี่ยมมากเขาดีจริงๆ เขาเป็น เป็นร่างก๊อปปี้เป็นเหมือนโคลนนิ่งมาจากคิเลียน เอ็มบัปเป้เลยอ่ะมันดีมากเลย การแจ้งเกิดขึ้นมาของมูดริกทำให้เขาได้รับการจับตามองเป็นอย่างมากว่าจะเป็นอนาคตดวงใหม่ของยูเครนในการพาทีมชาติยูเครนนั้นกลับมาเล่นในศึกฟุตบอลโลกให้ได้อีกครั้ง ในยามที่ชาติของพวกเขากำลังเผชิญกับสงคราม ระหว่างรัสเซียอยู่ในเวลานี้ นี่คือเรื่องราวความมหัศจรรย์ของมิคาโล มูดริกและส่องไกลสตอรี่ตอนต่อไปจะเป็นเรื่องใดอย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกด subscribe และกดปุ่มกระดิ่งให้กับส่องไกลสตอรี่ด้วยนะขอรับกับผมคลิปต่อไปไปดู